ข้อคิดหนุนใจ
โดย แพท บัทเลอร์ ไดสัน มีเพื่อนบางคนนำความหายนะมาให้ แต่มีสหายที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบสี่ ผู้เขียนบอกว่าวันนั้น ท่านมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำ ท่านก็เลยไม่ได้อยู่คุยกับเพื่อนๆ หลังจากเลิกเรียนพระคัมภีร์ ท่านรีบเดินไปที่จอดรถ และตอนนั้นเองท่านเห็นเพื่อนชื่อลินดากำลังโบกมือเรียกท่านอย่างตื่นตระหนก ท่านคิดในใจ ขอพระเยซูโปรดอย่าให้เป็นตอนนี้เลย แต่ปรากฏว่า รถของลินดาแบตเตอรี่หมด และต้องจัมแบตเตอรี่จากรถของท่าน ตอนนั้นท่านคิดในใจว่าคงใช้เวลาไม่นาน พอลินดาเอาสายจัมออกมา ท่านก็รีบต่อเข้ากับรถท่านทันที ท่านสตาร์ทเครื่องและเร่งเครื่องยนต์ หวังว่าจะช่วยให้แบตชาร์จได้เร็วขึ้น ลินดาพยายามสตาร์ทเครื่องด้วย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองคนก็เลยลองจัมแบตอีกครั้ง แล้วลองสตาร์ทรถดูอีก แต่ก็ได้ยินเสียงคลืดคลาดนิดๆหน่อยๆ ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเลย ลินดาก็เลยขอให้ท่านขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ซึ่งท่านก็ปฏิเสธไม่ได้ นอกจากนั้น ลินดายังพูดต่ออีกว่า เธอขอให้ท่านช่วยแวะที่ร้านสัตวแพทย์ เพื่อรับเอาสุนัขของเธอกลับบ้านด้วย ตอนนั้นหัวใจท่านตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม เพราะท่านไม่คิดว่าจะทำธุระของท่านเสร็จทันแน่ๆ ในวันนั้น ท่านคิดถึงว่าถ้าเป็นพระเยซู พระองค์จะทรงทำอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ลินดาจะทำอย่างไรถ้าท่านไม่ช่วย ท่านรู้เลยว่าคำตอบของคำถามทั้งสองข้อนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า โจเซฟ เอ็ม สกรีเวน เขียนกลอนขึ้นมาบทหนึ่ง เพื่อปลอบใจคุณแม่ของเขา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ ขณะที่ตัวโจเซฟเองอยู่ที่ประเทศแคนาดา ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ชาลส์ ซี คอนเวิร์ส ได้ใส่ทำนองให้กับกลอนบทนั้น ซึ่งกลายมาเป็นเพลงนมัสการพระเจ้า ที่คริสเตียนแทบทุกคนรู้จักและชื่นชอบ เพลงนั้นก็คือ เพลงมีสหายเลิศคือพระเยซู พระเยซูทรงเป็นผู้แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานอันสูงส่งว่า เพื่อนที่แท้จริงควรจะเป็นเช่นไร เหมือนอย่างที่เนื้อเพลงกล่าวไว้ว่า เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ ไม่มีใครที่เป็นสหายเราได้ดีไปกว่าพระเยซู และไม่มีธุระอะไรที่ท่านต้องทำ
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่